วันนี้สร้างเงินในอากาศมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆกลับมาดูคลิปเราอีกครั้งมาฝากค่ะ นอกจากการแชร์ที่จะช่วยเปิดการมองเห็นที่ดีแล้ว ก็ยังมีวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะว่าสร้างเงินในอากาศทำยังไง ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าเพจของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปที่รีวหรือจะเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ คลิปนี้สร้างเงินในอากาศขอเลือกรีวแล้วกันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆเลือกคลิปที่มีการมีส่วนร่วมเยอะๆนะคะ เลือกคลิปที่มีคนเข้ามา comment เยอะๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วเพื่อนๆกดเข้าไปที่คลิปนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆ comment ใต้คลิปนั้นเลยนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนกลับไปหาคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปนี้ค่ะ จะทำให้เขากลับมาที่คลิปเราอีกครั้งหนึ่ง นี่คือตัวอย่างนะคะ สร้างเงินในอากาศได้รับแจ้งเตือนจากแอดมินเพื่อนสาวค่ะ ก็เลยกดเข้าไปดู ปรากฏว่าแอดมินเพื่อนสาวได้ comment ใต้คลิปของตัวเองค่ะ นั่นหมายความว่าสร้างเงินในอากาศได้เข้าไปมีส่วนร่วมในคลิปของแอดมินเพื่อนสาวอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เป็นครั้งที่ 2 ยอดวิวของแอดมินเพื่อนสาวก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ ไว้สร้างเงินในอากาศมีอะไรดีๆ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกค่ะ เพจเราจะโตไปด้วยกันนะคะ